คำถามที่ทุกคนอยากรู้และสอบถามกันเข้ามาเยอะ เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปเก็บผลไม้ป่าที่ประเทศฟินแลนด์ วันนี้เจนมีคำตอบให้ทุกคนได้รับทราบกัน ดังนี้ ค่าใช้จ่ายเมืองไทยก่อนบิน 65,000 บาท ในจำนวนนี้จะเป็นค่าใช้จ่ายดังนี้ 1 ค่าเครื่องบินไปกลับ 2 ค่าเดินเรื่องทำวีซ่า 3 ค่าสแกนนิ้วมือ 4 ค่าทำประกันชีวิต ส่วนที่เราต้องออกเองมีดังนี้ ค่าทำพาสปอร์ต ค่าตรวจโรค ค่าเดินทาง ค่าซื้ออุปกรณ์เก็บผลไม้ต่างๆ ส่วนค่าใช้จ่ายในฟินแลนด์ 1 ค่าเช่าบ้าน 2 ค่าอาหาร 3 เวลา 3 ค่าเช่ารถ 4 ค่าเติมน้ำมันรถ รวมมวลตัวเลขกลมๆทั้งไทยและฟินก็จะราวๆ 120,000 บาท โดยก่อนบิน เราจ่ายเพียง 10,000 บาทเท่านั้น ส่วนที่เหลือ บริษัทจะออกให้ก่อน แล้วบริษัทจะหักเงินที่เราขายผลไม้ได้ที่ฟินแลนด์จนกว่าจะหมดหนี้ สำหรับใครที่สนใจอยากเดินทางไปเก็บผลไม้ป่าบลูเบอร์รี่ ก็เตรียมตัวให้ดีและศึกษาหาความรู้ข้อมูลต่างๆไว้ ยิ่งมากยิ่งดี ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม และฝากติดตามช่องจิ้งจอกเฒ่าไว้ด้วยนะคะ หากชอบเนื้อหาของช่อง ได้โปรดกดถูกใจให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ